สวัสดีค่ะ บาดนี้อาหารก็แล้วเด้อจ้า ทุกคนขามากินข้าวด้วยกันค่ะ ส้มตำไก่ย่างค่ะวันนี้ค่ะ มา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 แซ่บมานัวด้วยกันค่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งกล่องเหมือนเดิมค่ะ มาแซ่บนำกันเลยเด้อจ้า มาค่ะมา สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยใน Holland พาเลาะพากินอีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายรอบๆโลกเลยนะคะ มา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 กินข้าวด้วยกันค่ะ ได้อะไรกินคะวันนี้ ส้มตำค่ะ ไก่ย่างสามน่องนะคะ ผักก็มีกระเจี๊ยบเขียว มีลูกเรดิสค่ะ นะคะ มามาแซ่บมานัวด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขาดไม่ได้ข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ กล่องข้าวน้อยค่ะแม่อีกหนึ่งกล่องนะคะ มาเติมพลังสู้งานกันต่อไปสู้กับชีวิตกันต่อไปในวันข้างหน้านะคะ ทุกคนค่ะมา ใส่มือเลยเด้อค่ะมื้อนี้กินแบบบ้านๆเฮาเลยค่ะ ลูกกระเจี๊ยบก็กินสดเลยนะคะ ผู้ใดบอกมันไข่ดีหลายค่ะ กินส้มตำไล่มันออกเหมือนกันนะ แต่ก็ค่อยยังชั่วแล้วล่ะค่ะ ค่อยยังชั่วก็เลยตำส้มตำดูซิวันนี้ ไล่ไข้ให้มันหนีไปไกลๆสิ แต่ตอนตำส้มตำไม่ได้ตำให้ดูนะคะ ก็คือตำปลาร้าเฉยๆค่ะไม่มีปูค่ะ ตั้งแต่ไปร้านไทย 2-3 วันก่อนแล้วค่ะ ได้ปลาร้าเป็นขวดมาหลายยี่ห้อเหมือนกัน แล้วก็มะขามเป็นขวดแล้วก็ใส่มะนาวไปด้วยค่ะ มะละกอถึงจะลูก 400-500 บาทไทยเราก็ไม่ได้กินทุกวันค่ะ นานๆเรากินทีโตโต้ซื้อมาลูกหนึ่งโตโต้ก็ได้ตำ 4-5 ครั้งนะคะอย่างน้อยนะคะ ตราบใดที่เรายังหาได้อยู่เงินทองนะคะ แล้วก็แบ่งสรรปันส่วนใช้เอาเนาะ ขอให้มีเครื่องปรุงครบเถอะค่ะ ซอสเอยน้ำมันหอยเอยปลาร้าเอยผงชูรสรสดี โอ้ อร่อยอยู่ค่ะ เหลือค่ะ ไก่ก็ไม่ได้ย่างเองหรอกค่ะ ซื้อมาค่ะ เราก็แค่มาเวฟในเตาอบเตาเวฟเอา บักลิ้นฟ้ามื้อนั้นยังอยู่ค่ะ กินมันลงไปค่ะ ขอให้เรามีเครื่องปรุงครบเถอะค่ะ เราค่อยมาประยุกต์กับผักบ้านเขาด้วยอะไรด้วย บรอกโคลีเอ้ย ดอกผักกาดเอ้ย หัวนู่นหัวนี่ของทางเมืองนอกด้วยค่ะ ผสมผสานไปการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ แต่ถ้าเราจะกินของไทยอาหารไทยทั้งสามคาบเลยก็ถือว่าแพงอยู่ค่ะ แต่พวกเนื้อสัตว์ปูปลาอะไรเมืองนอกน่ะถูกค่ะ ราคาไม่ต่างจากบ้านเรามาก อย่างไปห้างไทยอย่างนี้ วันที่โตโต้ไปอย่างนั้นก็ไปซื้อปลาร้ามาหลายขวดค่ะ คงจะได้ใช้ได้เป็นปีนู่นแหละค่ะ เราก็ไม่ได้ไปบ่อย เมืองโตโต้ก็มีอยู่สองร้านอยู่ค่ะ แต่มันเป็นห้างของคนจีนเลยฮะ สินค้าไทยก็เยอะอยู่ แต่มันไม่ได้เยอะมากเหมือนวันที่ไป ที่ไปมันเป็นเจ้าของร้านเป็นคนไทยโดยตรงค่ะ สินค้านำเข้าจากไทยก็เลยเยอะ นี่ก็ตั้ง <coughs> ในรอบปีนี้เลยนะคะเนี่ย ครึ่งปีมันละมั้งที่โตโต้เพิ่งกินมะละกอนะคะเพิ่งตำส้มตำ นอกนั้นก็ถ้าตำก็คือตำแตงตำอย่างอื่นนะ พอหายไข้แล้วก็เลยนึกอยากนะครับพี่น้องครับ กินอะไรเผ็ดๆเปรี้ยวๆสิ ช่วงนี้อากาศยุโรปก็สูงขึ้นค่ะเหมาะสำหรับกับการเดินเหินออกกำลังกายเดินรอบเมืองเหมือนกันนะคะ เดินตามสวนตามป่าตาม ที่สาธารณะต่างๆรอบๆนะคะ ถ้าอากาศถึง10องศา10กว่าองศาช่วงนี้ถือว่าอากาศดีนะคะ แซ่บอยู่ครับพี่น้องขา <coughs> กินตำบักหุ่งเสียขึ้นฮอดบ้านบ้านเฮามีบักกอกใส่เนาะค่ะ ทางนี้บักกอกก็มีแต่ว่าก็บ่ทันดอกค่ะเพราะ คนไทยก็หลายแย่งกัน มีแต่บักกอกเจ้าของนี่แหละค่ะบ่มีผู้แย่งนะคะ กินส้มตำก็คิดถึงพ่อกับแม่ครับขายส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างอะไรอยู่ที่บ้านเรา พ่อแม่โตๆค้าขายตัวค่ะ ขายส้มตำนำครับขายก๋วยเตี๋ยวนำยามใหม่กลางเว็นนะคะ สองตายายเพิ่นขยันกะม่วนของเพิ่นอยู่ค่ะ ข้าวก็เหนียวดีดีติดมือดีครับพี่น้องเอ้ย คลิปมันก็ยาวไวๆครับพี่น้องครับยังไงก็ต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกัน เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปหน้าจากทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ มีความสุขค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงทุกๆคนค่ะ